ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผม GREEN Chaoum อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจี้ใหม่ที่ผมเพิ่งปิดไปนะครับ เพิ่งปิดไปเมื่อคลิปที่แล้ว ผมว่าน่าจะจำกันได้นะ <laughs> นี่ ไบเกอร์อวกาศไอ้เหี้ยไบเกอร์ป้องกันอวกาศอ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูครับแต่ แต่จะรีวิวกับตัวอะไรบ้างอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อน อาจจะเป็นแต่ที่เรารู้อ่ะไฟเลน่าแล้วหนึ่งเนี่ยผมจัดเฟซให้มันได้แล้ว เนี่ย ผมจัดเฟซให้มันได้แล้ว ก็ว่าจะลองเอาไปลงลีกให้ดูครับว่า มันจะเล่นได้เปล่าจี้มันดีไหม แบบไบค์ป้องกันอวกาศมัน มีแบบธรรมดาเล่นได้ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็ นี่เลย เป็นออฟความสามารถ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ โอ้โห เดี๋ยวพักครู่นะเดี๋ยวผมขอเช็คอันนี้ก่อน ต่อไปก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูไปดูลีกกันนะครับ เฮ้ยลุยลีกแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะครับ มาครับ ต่อเนื่อง เมื่อกี้นี้ผมไอ้นี่มาลงไปทำธุระมาแล้วก็ดูบุหรี่ไปแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ผมพร้อมแล้วสมองแล่นแล้ว เพราะว่าผมเพิ่งตื่นด้วย ก็เลยดูงงเงียนิดหน่อยนะครับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลงลีกด้วยเฟเลน่าอีกแล้วนะครับ ไอ้การนรกนี้อีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าในดีผมว่ามันมีตัวอะไรลงไปเล่นได้บ้างอะในลีกอะ เราก็ต้องเอาเซตเต็มลงไปเล่นจริงปะล่ะ มา เดี๋ยวผมพาลุยไปนะครับอันนี้ผมอยู่วินที่ห้านะ <laughs> ไอ้เหี้ย มา มาเลยครับเธอบอกกับฉันว่าอยากเป็นดีเจฉันก็ว่ามันดีเด้ <laughs> ดูเท่ากันเธอดี ใช่ไหม <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารามองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เธอดังแค่ไหนก็ยังไม่พอ บางคนกำลังขอพรในวันพรุ่งนี้ตัวฉันได้เป็นดารา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไอ้เหี้ยหลอนหูกูชิบหายเลยเหี้ย เพลงนี้ นครดารา
Double สอง
ก็สายเมโลดี้เกินอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แฟนผมอ่ะ ไม่เปิดวงอื่นเลยนะ จริงๆตอนเวลาแบบไปหาแต่ละครั้งแต่ละครั้งอะ แต่ละรอบแต่ละรอบที่ไปหาพี่ฉันอะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปอีกแต่ว่าแต่ว่าต้องรอช่วงเลิกงานครับ
Double สอง
วันนี้มีนัด เออ
ตกพื้นที่พิเศษ
เซ็งว่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็น จากจากหลังตีนเป็นหน้ามืออะ ตั้งแต่หลุดพ้นจากผู้หญิงคนนี้ได้อะครับที่เคยทำคลิปไปเมื่อเดือนก่อนอะ ผมไม่ได้สนใจอะไรเขาแล้วเพราะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาเขาไม่เคยสนใจเราอะยามเราง้อเขาเราเขาไม่สนใจเราเอง
ห้า
เราขอรักคนที่รักเราจริงๆ จริงไหมพี่น้อง เอาละครับตากู เอ้ย เน็ตไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
Double สิบสอง
เอ้ย เซิร์ฟเวอร์เป็นไรอะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ดูช้าๆไงไม่รู้
ตาฉันแล้ว
เนี่ย
Double สอง
คิดเหมือนกันไหมมันดูปิงปิงไงไม่รู้อ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
โปรดเลือกพื้นที่
ปิงปิงอ่ะมันปิงปิงไงไม่รู้อ่ะ เซิร์ฟเวอร์มันไม่รู้สิ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงหน่วงอ่ะ
โปรดเลือกพื้นที่
ปกติมันจะต้องทำอะไรไวๆไงแต่นี่มันช้าๆไงไม่รู้ เรียกไปหนึ่งทีสกายแลนด์ กายแลนด์เสร็จอ่าเอามันมานี่นะครับ เรียบร้อย ขโมยวาเบิลไปหนึ่งด้อกแล้วแม่งก็กู้ไปหนึ่งที
เย
อ้าวอ้าว
ยอด
อ้าวแพ้นะฮะเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอ้โห ง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้แหละมัน จี้มันถือว่าดีอยู่นะดีพอสมควร เฮียแล้วเซิร์ฟเวอร์เป็นเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดเหมือนกันว่ามันหน่วงหน่วงอ่ะ เดี๋ยวตอนผมลงคลิปเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูว่ามัน มันหน่วงเปล่าเวลาเนี้ยช่วงประมาณ เกือบเกือบบ่ายสามอะฮะ เซิร์ฟเวอร์มันเป็นเหี้ยอะไรวะ เรา เราเล่นเรารู้สึกได้อะ ปกติมันจะต้องทำอะไรไวๆ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดิวะตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ไอ้นี่ใจโลดอบนะครับใจโดรอ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ใจโด รอบ อ่านไม่ออกเหมือนกันดรอ <laughs> ใจโลดอ มันก็คือ ไอไอโจรสลัดแต่มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้มีอยู่ตัวเดียวอะ
Double สอง
ที่มีใจโลดรอ <laughs> ผมไม่เคยเล่นอะ แต่เห็นคนเขาบอกว่ามันเก่งนะ
สิบ
ไอตัวโจรสลัดอะไอตัวผู้ชายอะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ที่มันมีใจโลใจโลที่ค่อนข้างจะแปลกกว่าคนอื่นนิดนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่มันเก่งนะ เก่งนะผมเคยโดนมาแล้ว มาพี่มาแล้ว
Double สิบสอง
เอ้ยเซิร์ฟเวอร์เป็นไรเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
นะครับดูดมาหนึ่งที เรียกไปหนึ่งดอก
โปรดเลือกพื้นที่
เอาเอาเอาเฮียเฮียเฮีย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยเฮีย มา เล่นเกมอยู่ครับจังหวะนี้สกายแลนด์โอ้แต่อันนี้ไม่ออกนะครับ
ตาฉันแล้ว
ใจโลคอไม่ออก ไปเลยครับสิบสองครับล่างไปเลยเห็นไหมมันปิงปิงอ่ะ
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
เชื่องช้าไงไม่รู้ไอ้เชี่ยกูใช้เน็ตกูใช้เน็ตสองร้อยเมกเลยนะ ไอ้เหี้ยเน็ตแรงเท่า Wi-Fi บ้านเลยนะ
เย
เรียกมาครับแล้วโอ้ยมียกเว้นด้วย
้
อ๋อโมเฟสไอ้เหี้ย เห็นรูปปุ๊บรู้เลยไอ้เหี้ยกูนึกว่าโจรสลัด
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งไม่ใช่ว่ะ อย่าอย่า อย่าโอ้ย
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าเบิ้ลนะ เออ
สิบ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาแม่งเลยเนี่ย พี่มาเลยน้อง น ใจโลดิใจโลดิ เออเออเออตายแน่นอนครับ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เออพลังคนสองไอ้สัตว์ นี่ครับพลังคนสองดูเอาไว้ไอ้น้อง แล้วใครทักมาเนี่ยไอ้เหี้ย ทักมาหากูนักหนาเนี่ย ดูดิ วินที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะรีวิวสักสามสี่เกม อ่ะ แล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่า น่าสนใจเปล่า ไอ้ไบเกอร์ป้องกันอ่ะ มันดีนะเว้ย ไม่งั้นไม่ทำหรอก ถ้ามันไม่ใช่ของดีอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
ไม่ยอมเสียเพชรเกือบสองหมื่นเพื่อหามันหรอก
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ตัวอะไรเนี่ยสไปก้าสไปก้าคอใจโล อืม ตึง
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ไปก้าคอใจโลนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไป
Double สิบสอง
สองไปเลยโอ้หน้าหลังมัน
ตาฉันแล้ว
มันไม่ค่อยออกอยู่แล้วครับหน้าหลังอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นธรรมดาไง
ห้า เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
อ่าเนี่ย รับการร้อย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
เป็นเป็นสเต็ปนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างสร้างแลนด์บายเอ้ยเหี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ โอ้ยเหี้ยโดนโยนระเบิด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ แพ้อีกแล้ว
Double สี่
ไปกล้าคอใจโลด้วยแล้วแม่งได้คนสองอ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
แม่งมีนี่ด้วยอะไรวะ อะไรวะ เอ้ยทำไมมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ buff เหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ buff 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 อ๋อเป็น buff เป็น buff น้ำแข็งนะครับ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ โอ้ยเฮีย
ไม่นะ
โอ้ย โดนทุกอย่างเลยวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไหลวะเนี่ย โอ้โหไม่กันให้กูเลย
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้
ไอ้เหี้ยไบเกอร์ไอ้สัตว์
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ไป ไอ้เหี้ยมึงเป็นจี้ใหม่ซะเปล่าอ่ะแต่แต่มันเป็นธรรมดาเหี้ยเราร้องไม่ได้หรอกเปอร์เซ็นต์มันน้อย <laughs> เออถ้าเป็นแบบ dark นี่โวยวายได้อันนั้นอ่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นแบบธรรมดาเราทำใจไว้แล้ว ว่าโอกาสออกมันน้อย แต่คุณอย่าเชื่อใจอะไรเปอร์เซ็นต์ในเกมนี้เด็ดขาดนะเปอร์เซ็นต์ยิ่งน้อยยิ่งดี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ในเกมเนี้ย ผมกล้าพูดผมกล้ารับประกันเลย เปอร์เซ็นต์ในเกมเนี้ยยิ่งน้อยยิ่งดี แต่ถ้าในเกมเนี้ยถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะน่ากลัวเพราะมันไม่ชอบออก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
พวกแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนั้นน่ะน่ากลัว เพราะมันไม่ชอบออกไง ส่วนในพวกที่มันเป็นสี่สิบสามสิบยี่สิบอ่ะอันนั้นน่ากลัวครับ
Double สี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ยี่สิบห้าสิบห้าอย่างเงี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไอ้เชี่ยออกเหมือนร้อยเปอร์ ผมโดนมาแล้ว
ตาฉันแล้ว
แบบร้อยเปอร์เลย
Double สิบสอง
มาทางนี้ครับ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
step เดิมพี่
ตกพื้นที่พิเศษ
มาเลย
โปรดสร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่
พอเราไม่รู้เราจะเล่นกับตัวอะไรอ่ะ วาบ
ตาฉันแล้ว
หน้าหลังไม่ออก
Double สอง
โอ้ย
หยุดพักก่อนนะ
โอ้เฮียลืมไปว่าเบิ้ลไปแล้ว โอ้โทษโทษโทษ โอ้ยเฮียเอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอเฮียโง่อีกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้มีเปลวไฟด้วยเว้ยตัวอะไรวะ
Double สิบสอง
อ่าอ๋อเป็น buff นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้าไม่มีเหรอ เอาเปลวไฟมาจากไหนอ่ะ
สิบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปลวไฟอ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
สเปรย์ อ้าวเฮียโดนนะ จะเครียดทำไม
เจ๋งอะ
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
ไม่เห็นจะต้องเครียดเลย นี่ไง คนสองแต่แต่ถ้าโจมตีไม่ได้ถึง turn พี่นี่ไงถ้าถึง
ยอด
turn พี่ก็คือเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
turn ที่แปดนะครับ โอ้โห กูแพ้แล้วแหละไอ้เฮีย win เนี้ยกูมั่นใจเลย คงมาได้แค่ win แปดอะ จริงๆแพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูผมมั่นใจเลยว่าแพ้ ตาเนี้ย เพราะมันชอบเป็นอย่างนี้เว้ยพอเราจะเข้า win ที่เก้าอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยถ้ากากบาทมีสี่อันแล้วอ่ะ เออถ้ากากบาทมีทั้งหมดสี่อันแล้ว เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เนี่ยออโรล่าด้วยนะดูอ่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โห แพ้ละแพ้ละ ไม่ว่าจะคนสองหรือคนหนึ่งก็แพ้ เดี๋ยวมึงคอยดูนะมันจะแกล้งกูไอสัตว์วินเนี่ย มันจะแกล้งกูมันมันจะแกล้งไม่ให้ไม่ให้ของออก
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
คอยดูมันจะแกล้งกูไอ้เหี้ย
Double สอง
ให้กูเจอปีศาจรัวๆเลยครับในลีก
ตกพื้นที่พิเศษ
มา drop ไปหนึ่งที
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้เมื่อกี้มันได้เลื้อยออกไปปะไม่ได้เลื้อยไม่ได้เลื้อยใช่ไหม สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้โหว่องไวมาก
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงพี่ โอ้โห
Double สิบสอง
มาแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
โดด
โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
โดดไปหนึ่งที อย่าแกล้งกูเลยกูขอร้อง
เย้
อย่า อย่า โอ้ย
ใช้การป้องกันไหมการป้องกัน
ใช้
เฮ้ยทำไมกับคนอื่นทำไมมัน
ไม่นะ
มันไม่เคยออกให้กูเลย มุดมุดมุดครับมุดมุด มุดตีเข้าไป ขโมยมาเบิ้ลไปหนึ่งที ว่าไงพี่
สุดยอดฉันแล้ว
กู้เหรอ เอ็งกู้เหรอเอ็งกู้เหรอ
Double สอง
ฮะ กู้เหรอกู้เหรอไอ้น้องกู้เหรอฮะ
โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย ตายครับแน่นอนครับไม่รอด
สุดยอด
เอ้ยก้าวบินเว้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยเพชรฟรีเว้ย มา โอ้โหเพชรฟรี โอ้โห เราโล่งแล้วเราเก้า win แล้ว ผมอ่ะเคยเล่นสูงสุดถึงแค่สิบสี่ win อ่ะชนะได้แค่สิบสี่ win ไม่มีกากบาทเลยนะ สิบสี่ win นี่คือไม่มีกากบาทเลยนะ จนกระทั่งจะเข้า win ที่สิบห้าแพ้ห้าเกมติด โดนมาแล้ว อ่ะ ขอไปสักเกม มา ลองตัดสินใจดูนะครับว่ามันดีไหม ใบนี้แต่ผมรีวิวแค่ตัวธรรมดานะครับไม่ได้รีวิว dark นะครับ dark ไม่ได้รีวิว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาละ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แย่จังทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ใจฉันล่วงหล่นลงไปในความมืดมน
Double สิบสอง
<laughs> เธอคงจะมองมนแต่ฉันอยาก ให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมากเพียงใด
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ เย็ด
Double สิบ
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ใจฉันยังตามเธอไป
ตกพื้นที่พิเศษ
ทุกทุกอย่าง แค่เพียงต้องการให้เธอได้อยู่ตรงนี้นานๆฉันเข้าใจดีเมื่อมีความรักก็ต้องมีทรมานไอ้โดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูร้องเพลงในคลิปเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มาแล้ว I need you now I need you now มา
สาม
ยังไงต่อพี่โมเฟส โมเฟส costume ด้วย
เสี่ยงดวง
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอส เป็นร่างตำนาน โล่สามขั้น
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาเร็วพี่ เองเองล้างเหรอ เองล้างอย่างนี้เองไม่รอดหรอกมั้งถ้าของพี่ออกอ่ะ
Double สอง
มาแล้ว ไม่มาแล้ว
โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไปครับโลขั้นแรกหายไปครับเหลือสองขั้นครับ ไปไป กระโดดขังไป โอ้โหไม่ขังครับ โอเคขโมยไปครับหนึ่งดอกนะครับจังหวะนี้ครับ มา โมเฟส
ตาฉันแล้ว
โมเฟ ส เฮ้โมเฟสโดนขังแล้วมึงเรียบร้อย
Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ
เรียบร้อย เอออ่า ตายแน่นอนครับ ใจโลคอไป จังหวะนี้ใจโลคอเออเออเรียบร้อย
ยอด
เฮ้ย เฮีย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
พลังคนสองแม่งโคตรตึงอะ วินฟิบครับ จังหวะนี้วินฟิบ อันนี้ได้อะไรอ่ะอ๋อได้อันนี้หนึ่งอันนะครับ ผมขาดผมขาดอีกแค่ไม่กี่อันเองอ่ะผมก็จะได้พื้นหลังแล้ว พื้นหลังที่เอาไว้แลกไอเนี่ยครับแชมเปี้ยนลีกอ่ะ ผมยังไม่ได้ไปแลกมา อ่ะ เดี๋ยว ไปต่อ รู้สึกว่า รู้สึกว่าชนะรัวๆเลยเว้ย ตั้งแต่แพ้ไปเนี่ย อุ้ย ไอเชี่ยตัวเดิม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าคนแรกนะเว้ย อย่างเขียดแน่ อย่า อย่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เออเฮ้ยเฮ้ยคนแรกแล้วเว้ย เฮ้ยแต่กูว่ากูแพ้แหละไอ้เชี่ยเกมเนี่ย ไอ้สัตว์โดนรังแกแล้ว
Double สิบสอง
กูว่ากูโดนรังแกแล้วเกมเนี้ย เพราะตาเมื่อกี้เราชนะไปแล้วไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาเมื่อกี้เราชนะมันไปแล้ว อย่าอย่าไว้ใจนะครับเจอเจอเจอผู้เล่นเดิมอ่ะ ประมาณสองสามตาอย่าไว้ใจนะถ้าตัวเองได้คนสองอ่ะ ถ้าของไม่ออกก็เท่านั้นแหละ
Double สิบสอง
แล้วถ้าโมเฟสมันยืนรอดจนถึง turn ต่อ turn ของมันได้อ่ะเราก็ตายแล้วอ่ะ
เสี่ยงดวง
ถึงตามันปุ๊บเรียบร้อย เอาละครับโมเฟสครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาแล้วเอาแล้ว
สิบเอ็ด
โมเฟส ยังไงแม่งก็ยังเป็นการ์ดแบบ number one อยู่เนาะ
เสี่ยงดวง
การ์ดเนี่ย ไม่เถียงเลย ไม่เถียงเลยว่ามันไม่ดีแม่งดี
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
และน่าจะเป็นบรรดาสายล้มที่เก่งที่สุดณตอนนี้แล้วล่ะ เฮ้ยมันไปยืนข้างบนเว้ยมันหลอน หลอนจ้าหลอนจ้า
Double สิบ
ดีนะหน้าหลังออก
ตาฉันแล้ว
อุ้ย เฮียหลัง
Double สอง
บอกแล้วกูโดนแกล้งแล้วเกมเนี้ย
ตาฉันแล้ว
ไอ้เฮียเห็นว่า บอกแล้วกูโดนแกล้งแล้ว
เก้า เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
แพ้แล้วไอ้เฮีย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โดนรังแกแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
โปรดเลือกพื้นที่
โอ้ มุด โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย เตรียม เตรียมกด เตรียม เตรียมกดล้มเลย
Double สอง
แพ้ละ
ตกพื้นที่พิเศษ
เรียบร้อย ตายแน่นอนครับ ตายแน่นอน
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
เตรียมตัวกดล้มได้เลย ไอ้เหี้ย
ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โอ้โห
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เดี๋ยวรังแกกูบอกแล้ว ตาเนี่ย เพราะตาที่แล้วมันมันให้เราชนะแล้วไง เอ๊ไป ก็ประมาณนี้แหละครับการ์ดนี้ไอ้เนี่ยจี้เนี้ย โดยรวมผมว่ามันดีนะเว้ย ดีแบบดีจัดเลยอะ ถ้าใครมีปัญญาทำ dark ก็ทำนะครับ ผมว่ามันควรจะมี dark เอาไว้อะเพราะว่ายังไงเปอร์เซ็นต์มันเยอะ เปอร์เซ็นต์เยอะอุ่นใจ เป็น dark สีสวยด้วย พื้นหลังสีดำจริงไหมนะ พอเวลาเราจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี dark อยู่ข้างหน้าจริงปะ ไม่งั้นมันจะคันมันจะคันตัว ถ้าใส่จี้ธรรมดามันจะคันตัว ต้องมีคำว่า dark ต่อท้ายเอ้ยต้องมี dark อยู่ข้างหน้าหรือไม่ก็อีโวนะฮะ อ่า ก็โดยรวมนะครับผมให้คะแนนจี้นี้ประมาณ จากที่ลองเล่นดูว่า สิบคะแนนผมให้สักแปด แปดพอ โดยรวมถือว่าดีครับ แต่ที่ผมต้องหักไปสองคะแนนไม่ใช่อะไรหรอก สองคะแนนเนี่ยผมหักที่ที่มันใส่ป้องกันขังคุกมา ซึ่งผมไม่ชอบ เนี่ยป้องกันขังคุกเนี่ย เราเราอยากเปลี่ยนอะเราอยากเราอยากให้มันเป็นขังอะ แบบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังกงฝ่ายตรงข้ามอะทั้งหมดภายในแถวอะ เออถ้าอย่างนั้นมันจะดีกว่ามันจะก๊อตกว่า ไม่จำเป็นต้องใส่ป้องกันอะ โอกาสมันก็แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยรวมแล้วเป็นขังดีกว่า อ่ะแต่ถ้าที่รู้ๆอ่ะคือคือจี้นี้ดีครับ ดีแน่นอน ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์หน้ามันน่าจะมีการ์ดใหม่เข้ามา แล้วถ้ามีการ์ดใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่า มันเป็น มันเป็นการ์ดแบบไหนความสามารถแบบไหนไอตัวหัวเขียว ที่กำลังจะเข้ามา ก็ต้องรอติดตามทางเพจต่อไปครับเพจเกมเศรษฐี อ่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยนะครับที่ตามรับชมจนจบนะครับ โอ้โห ใครที่ดูคลิปผมจนจบนี่คุณเป็น เอฟ ซี ผมตัวจริงแล้วล่ะ อ่าโอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับ แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาใหม่ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ น่ารักที่สุด